EZ two HUB คือศูนย์การเรียนรู้และการพัฒนาทักษะการเทรดหรือ Trader Incubator ที่สมบูรณ์แบบ เรามุ่งมั่นในการให้ความรู้ที่เข้มข้นและมอบโอกาสสู่สายงานการเป็น Prop Trader เรามีจุดแข็งที่ต่างจากคนอื่นคือ โอกาสเริ่มต้นฟรีพร้อมโบนัสเงินสดสำหรับผู้เรียนและผู้ที่มีทักษะการเทรดที่ยอดเยี่ยม เราเปิดโอกาสเข้าสู่เส้นทางอาชีพ Prop Trader โดยไม่มีค่าใช้จ่าย Evaluation โปรแกรมระยะเวลา หก สัปดาห์ไม่มีค่าธรรมเนียม ผู้ผ่านการทดสอบได้รับโบนัส สองร้อย เหรียญและสิทธิ์การเข้าร่วมโปรแกรมเทรดด้วยทุนจริงทันที ต่างจาก Prop Firm ทั่วไปที่เก็บค่าทดสอบหลายร้อยดอลลาร์ EZ two HUB ลงทุนในเทรดเดอร์ก่อน แสดงถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว สอง เส้นทางอาชีพเทรดเดอร์ที่ชัดเจนหรือ Career Pathway EZ two HUB สร้างระบบ ห้า ระดับ Five Tier Progression System Junior Desk Senior Elite Trader โดยแต่ละระดับจะมีเงินทุนหรือ Capital ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ตั้งแต่ ห้าหมื่น เหรียญไปจนถึง สามแสน เหรียญ และเงินเดือนประจำหรือ Allowance ตั้งแต่ ห้าร้อย เหรียญไปจนถึง สองพัน เหรียญต่อเดือน มีระบบ Profit Sharing สามสิบ เจ็ดสิบ มีเงื่อนไข Rollback ระบบปกป้องความเสี่ยงที่ช่วยให้เทรดเดอร์สามารถลดระดับเพื่อปรับปรุงแทนที่จะถูกตัดสิทธิ์โดยสิ้นเชิง สิ่งเหล่านี้ทำให้เทรดเดอร์มีเส้นทางการเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ผ่านหรือไม่ผ่านเหมือนโปรแกรมทั่วไป สาม ระบบฝึกอบรมและการศึกษาครบวงจร เรามอบเครื่องมือการเรียนรู้ที่ครอบคลุม เพื่อพัฒนาคุณจากเทรดเดอร์มือใหม่สู่มืออาชีพ เราเชื่อว่าความรู้คือเงินทุนที่แท้จริง เรามีคอร์สสอนเทรดตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงระดับสูงโดยผู้เชี่ยวชาญ และมีออนไลน์ ออฟไลน์ เวิร์กช็อป การโค้ชส่วนตัว มีสัมมนา Masterclass ทุกๆเดือนเพื่อเพิ่มพูนทักษะและอัปเดตให้ทันสถานการณ์ตลาด สี่ ชุมชนเทรดเดอร์ระดับโลกหรือ Trader Hub Community มีระบบ Leaderboard แบบ Real Time สร้างแรงจูงใจและการแข่งขันเชิงสร้างสรรค์ กลุ่ม ไลน์ Open Chat Telegram ชุมชนสำหรับแลกเปลี่ยนความรู้ กลยุทธ์และบทเรียนจริง ช่วยสร้างทั้งแรงจูงใจและการเรียนรู้ร่วมกัน ห้า ระบบสนับสนุนหรือ Support System ที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรม Live Support พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี Account Manager ส่วนตัวสำหรับเทรดเดอร์ระดับสูง ระบบติดตามและแจ้งเตือนเชิงรุกพร้อม วี ไอ พี Service สำหรับ Elite Trader หก กลยุทธ์การตลาดและกิจกรรมต่อเนื่อง เราสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมที่ไม่หยุดนิ่งผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรมประจำวัน สัปดาห์ เดือน ปี เช่น Daily Market Snapshot Weekly Webinar and Leaderboard Monthly Deep Dive and Masterclass Yearly Trader Summit เน้นการสร้างการมีส่วนร่วมหรือ Engagement และพัฒนาเทรดเดอร์อย่างต่อเนื่อง เจ็ด ระบบการเงินมั่นคงและยั่งยืน โมเดลธุรกิจ EZ two HUB สร้างบนความยั่งยืนไม่ได้พึ่งพารายได้จากค่าทดสอบเพียงอย่างเดียว เช่น Rechallenge และ Affiliate Program การกระจายแหล่งรายได้ทำให้เราสามารถดูแลและลงทุนในเทรดเดอร์ในระยะยาวได้อย่างมั่นคง แปด เราต่างจากที่อื่นอย่างไร EZ two HUB คือ Trader Incubator เรามีเงินเดือนให้ทุกระดับหรือ Allowance มีระบบการสอนครบวงจร มีการปกป้องความเสี่ยงหรือ Rollback System มีสังคมและกิจกรรมต่อเนื่องเพื่อการมีส่วนร่วมและการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง เราให้ความสำคัญกับการเติบโตระยะยาวมากกว่าการสอบผ่านครั้งเดียว EZ two HUB คือที่ที่ความพยายามและศักยภาพของคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ และเปลี่ยนการเทรดให้เป็นเส้นทางอาชีพที่มั่นคง